ดีครับตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องของ PANKANOK เองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ใน map ของ PANKANOK นะครับ และนี่ผมอยู่หน้าเครื่องบิน FedEx ที่พี่นก เขาสร้างขึ้นผสมผสานกับการบินไทยครับผม และนี่คือ Runway ใช่ไหม หรือ Taxiway
นะ
ตรงเนี้ยครับ สีเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆนี่คือ Taxiway Taxiway คือเส้นทางการเดินเครื่องบินนะครับ
แท็กซี่เวย์
แต่ Runway คือการที่จะเอาเครื่องบินขึ้นถูกไหมครับ ทุกคนต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู PANKANOK หา PANKANOK อยู่ไหนครับ
เนี่ย
นี่ฮะเหมือน PANKANOK อยู่นี่เอง PANKANOK คุณกำลังทำอะไรวันนี้
กำลังสร้างแท็กซี่เวย์ใหม่ฮะเนื่องจากว่าเผื่อเข้ารันเวย์ผิดสามารถแท็กซี่เวย์ไปอีกรันเวย์หนึ่งได้ฮะ
โอ้โห แล้วโอ้โห คุณขึ้นไปไกลมากเลยใช่ไหมเนี่ย คุณขึ้นไปไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่นี่ฮะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยผม PANKANOK ไหนวะ
นี่ไง อยู่เนี่ย
อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่เอง โอ้ แท็กซี่เวย์ของ PANKANOK เนี่ยจะปลอดภัยมากๆเลยนะครับ เพราะเขาใช้ไฟส่องสว่าง ฝังไปกับพื้นเลยนะครับทุกคน
ไม่ได้ฝัง
ไม่ได้ฝังแล้วฮะ
ใช่
ไม่ได้ฝังมันอะไรอ่ะ
เนี่ยดูดิติดไว้เลย
ก็มันติดอยู่กับพื้นนั่นก็คือฝังอยู่กับพื้นแนบสนิทกันเลยนะครับ เป็นพื้นอันเดียวกันถูกไหมครับ เฮ้ยมีเสียงปีศาจนะครับ ไปดูนะครับ เนี่ยพวกนี้มันเป็นผีหมดนะฮะ เป็นผีที่เฝ้า เรียกว่า
สนามบิน
เฝ้าสนามบินมานานช้านานครับทุกคน
แต่จริงๆไม่ใช่
เฮ้ยมันจะกัดมันได้ยินเสียงมันถ้ามันจะกัดผมครับ
ไปบอกตรงนี้
ผมก็กลัวอยู่
มันคือซอมบี้ฮะ
ผมก็กลัวฮะ มันเป็นผี นี่แน่ นี่แน่ แต่ด่า แต่ โอ้โห มันทำเสียงใส่เราดูสิ เราไปหาไอ้เจ้ากะโหลกนี่
เหม็นปากไหมฟ้าเหม็นปากไหม
เหม็นปากเจ้าผีกะโหลกมากเลยเนี่ย คือเราจะฆ่ามันก็ฆ่ามันไม่ได้ครับ เพราะแมปเนี่ยมันเป็นแมปที่ PANKANOK เขาให้เรามาเยี่ยมชมอย่างเดียวครับ เราก็ไม่รู้จะทำไง มันมีแต่เสียงดูทำความดู ทำเสียงมันนะ มันจะต้องร้องแห่ เอาสิแกร้องสิ ว้าย น่ากลัวครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ คือเราจะไม่รู้เลย PANKANOK กำลังทำอะไร PANKANOK กำลังทำแท็กซี่เวย์อย่างเดียวนะครับ โอ้ เสื้อ PANKANOK มีไฟด้วยครับ ร้ายกาจมากครับ นี่ทำนานมาตั้งแต่ EP ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยครับเนี่ย มันใหญ่มากเลยครับ
อันนี้ทำตั้งแต่อันนี้เพิ่งทำฮะทำแบบ ตอนนั้นยังไม่ได้อัดคลิปเลย
อ๋ออุ๊ย
ตอนทำ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย offline play ครับ ของ PANKANOK ออฟไลน์เหรอครับ
เปล่า
ผมกด cancel หรือกดอะไรครับ
กดโอเค
กดโอเคเหรอครับ ได้ครับ กดโอเคทีนึง โอ้โห ก็ต้องออกมาใหม่ครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับทุกคน มันหลุดออกมาเฉยเลยครับ ผมก็งงอยู่
มันเป็นที่อาจจะเป็นที่ Wi-Fi เขาบอกว่า เดี๋ยวลองเข้ามานะ
ใช่ครับทุกคน เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อจะมี นี่ครับ เข้าไปอีกรอบหนึ่งครับทุกคน
Let's go Let's go อาโปลา มู ไม่ขึ้นหรอ
ฮะ
ไม่ขึ้นหรอ ไม่ขึ้นจริงดิ
ไม่ขึ้นนะครับ เข้าไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไรครับ
ผมจะต้องออกเข้าใหม่ดิ มันบอกว่าออฟไลน์
ปวดหัวเลยครับตอนนี้
cancel แปลว่าอะไรป๊า ป๊าป๊าถามจริง cancel แปลว่าอะไร ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ฮะ
cancel แปลว่าอะไรอะ
cancel ก็คือ cancel ก็คือยกเลิก มาแล้วครับ เจอพันกนกแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อ อือ ตาตอนยา คนอ่อนเลยเสียง
มีใครมาแล้วครับ
เฮ้ยพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วฮะ
ครับผม
ป๊าป๊าดูว่าหน้าจอไว้ดีเผื่อมันดับ
ครับผม คือป๊าป๊าก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ก็เด้งออกไป แต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือPANKANOKตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำแท็กซี่เวย์มากเลย แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเห็นหมอกบางๆครับ ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูPANKANOKสร้างด้วย แล้วก็ประกอบกับวิวครับ แปลกมากฮะ มีตัวอะไรเต็มไปหมด แล้วสักพักหนึ่งครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น มันก็จะหายไปใช่ไหมครับPANKANOK
ใช่
ทุกคนดูนะฮะ ทั้งแมงมุมทั้งปีศาจมันจะค่อยๆหายไปครับ มันไปที่ไหน
แต่จริงๆแมงมุมมันไม่หายนะเพราะว่ามันไม่กลัวไฟ
เหรอ งั้นเรามาไขข้อกังขากันครับ อ๋อ มันโดนนี่ฮะ มันโดนพระอาทิตย์แล้วมันก็เกิดอาการไหม้ครับ
ไอโครงกระดูกแล้วก็ซอมบี้อ่ะมันจะแพ้ไฟฮะ
โอ้ยโครงกระดูกซอมบี้มันจะแพ้พระอาทิตย์ครับ มันกำลังจะไหม้แล้วครับทุกคน มันกำลังจะตายแล้ว น่าสงสารจังเลย เอามันตายเรียบร้อยครับ มันโดนแสงพระอาทิตย์ แต่ไอ้แมงมุมมันไม่เป็นไรครับ มันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน มันเป็นสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสัตว์อันตรายด้วย เดี๋ยวป้าดูดิ
แต่คุณต้องระวังนะฮะ
แต่ถ้าเป็น hardcore อาจจะแบบมีพิษด้วยนะฮะถ้าเป็น hard แบบ
PANKANOKเขาตั้งใจทำ แบบนี้มากเลยนะครับ เขาอดหลับอดนอนเนี่ย สร้างข้ามวันข้ามคืนกับไอ้แท็กซี่เวย์เนี่ยครับทุกคน
ข้ามวันข้ามคืน
แล้วไอ้ที่โรงขาวๆนั่นก็คือโรงสร้างเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับ เขากำลังสร้างเครื่องบินในนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับทุกคน เราจะเข้าได้ไหมไปดูทีนึงอึ๊บเอาเปิดประตูให้เราอยู่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับทุกคน สร้างเครื่องบินพี่หนกพาไปชมหน่อยครับ
นี่นะ
ตรงไหนคืออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวผมวันหลังผมอาจจะขยายก่อนนะฮะอาจจะขยายลงแล้วผมอาจจะ
ลงเครื่องบินเหรอฮะ
ใช่ครับแล้วผมก็จะเอาหน้าด้านหน้ามาใส่นะฮะ
อ๋อ พี่หนกต้องแบบต้อง
เอ้า มันบอกว่าป๊าป๊าออก
พี่หนกต้องทำห้องใหญ่
มันบอกว่าป๊าป๊าออกอ่ะ
ป้ายังอยู่ครับ พี่หนกต้องทำเหมือนห้องให้มันใหญ่เลยนะครับ เอ้าฉันออกอีกแล้วอะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ผมไม่รู้
งงเลยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกนกด้วยนะครับ งงมากเลยครับ อ้าวแต่เราก็ยังเข้าได้อยู่ เข้าไปทีครับทุกคน โอ้โห เข้ายากมากเลยนะครับทุกคน
มันออกห้องใหม่ออกห้องใหม่ตลอดฮะผมรู้สึกว่า
ไม่รู้เพราะอะไรฮะ แต่เราก็จะเข้าไปอยู่ในโรงสร้างเครื่องบินอยู่ดี เราดูหน่อยครับ เผื่อเราจะไปได้สวยนี่ไปนะฮะ แต่ PANKANOK กำลังออกประตูไปครับ เราตาม PANKANOK ไปเลยครับทุกคน กนกเดินไปงูนครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบินไปนิดนึงครับ พันกนกก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาที่จะ ทำแท็กซี่เวย์เนี้ยให้สมบูรณ์แบบนะครับ ทำไมคุณสร้างอย่าหยุดไม่สร้างปุ๊บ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 เลยครับ ปุ๊บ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 เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับผมรอครับ
มันชอบเว้น
เว้นนิดนึงไม่ได้เดี๋ยวกลับมาซ่อมทีหลังครับ
เออ
ไปไงต่อครับโอเค
แบบนี้เนาะ เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เงียบเงียบ เงียบ
คือมันต้องมีระยะที่พอดีนะครับ เพราะว่าเส้นสีเหลืองคือต้องเส้นตรงกลางพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเอียงคือนักบินก็เอียงไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ทำไมมันชอบ แท็กซี่เวย์ก็อาจจะยาวเลยฮะ ร้านนี้อาจจะยังสร้างไม่เสร็จเนาะเพราะว่ามันก็ยาวด้วย ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน Just can't believe myself.
สวยจริงๆ เสร็จแล้วครับ แท็กซี่เวย์
ใกล้ๆแล้วกัน
เหลืออีกหน่อยเดียวครับทุกคน เดี๋ยวจบนี้เราก็จะลาไปก่อนแล้วค่อยมาต่อคราวหน้ากับทางนั้นนะครับ ทางนั้นเป็นอะไรแท็กซี่เวย์เหมือนกันหรือว่าเป็นรันเวย์ครับ
นี่แท็กซี่เวย์
แล้วอันนู้นนะที่เป็นบล็อกๆขาวๆนั่นน่ะอนาคตจะเป็นอะไรรันเวย์เหรอ
ใช่รันเวย์ฮะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ PANKANOK ด้วยนะครับ PANKANOK ตั้งใจอดหลับอดนอนทุกวันเลยนะครับ พี่นก bye bye หน่อยครับผม bye bye ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอไปดูท่าก่อนนะครับแป๊บนึง
เหมือน PANKANOK กำลังจะตีหัวตัวเองหรือไงฮะ อ๋อเขากำลังทำ
นี่ไงนี่ไงท่า
มาแล้วครับ ไหน
ลงมาหน่อย
ลงมานะครับ โอเค อยู่บนที่รันเวย์ bye bye ครับPANKANOK ทุกคน bye bye